วันนี้จะมาแนะนำศูนย์ของขวัญของแอปค่ะ UgPhone ได้อัปเดตวิธีหาเพชรใหม่ ดาวน์โหลดและลงทะเบียนเกมที่ระบุไว้ จะได้จำนวนเพชรที่สอดคล้องกัน ใต้ชื่อเกมจะมีข้อกำหนดและจำนวนเพชรที่จะให้ กดดาวน์โหลดแล้วมันจะเด้งไปที่ store ดาวน์โหลดและติดตั้งเกมใน store เปิดเกมแล้วเข้าไปสมัครใช้งาน พอทำเสร็จต้องรอให้ระบบตรวจรับข้อมูลก่อน ของขวัญเพชรจะเข้าบัญชีอย่างอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถดูโฆษณาเพื่อรับเพชรได้อีกด้วย การโหลดโฆษณาอาจ delay ต้องรอสักพัก เพชรที่ได้รับเอามาทำอะไรได้บ้าง ใช้มาแลกเวลาใช้งานฟรีได้ 150 เพชรแลกเวลาฟรีได้ 1 วัน เวลาสั่งซื้อแพ็กเกจเพชรยังใช้เป็นส่วนลดได้ 250 เพชรลดได้ 1 ดอลลาร์ อยากได้เพชรเพิ่มทักเพจเฟซให้แอดมินสอน